สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ
นะครับ FC แฟนช่อง ดุเดือดอีหลีครับ FC ครับดุเดือดอีหลีมือนี่มีเลขลาว
จ้า จ้า
แล้วก็ฮานอย
แมน
โอ้โหแต่ละค่ายแต่ละสำนักครับ ส่งเข้าประกวดเบิร์ดมือนี่ หลังจากนี้ว่าสันเถาะ
จ้า
หลังจากนี้นะ ฮานอยเนี่ย จะปล่อยทุกวัน
จ้า
ฮานอยจะปล่อยทุกวันไม่ว่าจะเป็นของย่านาคีเซียนเตี้ยแล้วก็ของอาหลง
จ้า อืม
แล้ววันนี้มันมีฮานอยกับลาวนะ
จ้า
อาหลงกับเซียนเตี้ยกับย่านาคีเนี่ย
จ้า
ปล่อยทั้งลาวทั้งนอย
จ้า
ประชันกัน
ทุกค่ายส่งเข้าประกวดเมิดมอมื้อนี่อ่า
แมน ส่งลงสนามกัน
จ้า
ส่งเข้าประกวดกันส่งแข่งขันกันอย่างดุเดือดครับเมื่อนี้ครับ
จ้า
หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะ บ่ว่าสิเป็น ฮานอยยานาคีกับเขา
จ้า
เลขเล่า
จ้า
ของอาหลงเลขเล่าของเซียนเตี้ยเนี่ย พากันไปดันเขาน้อยเบิด
ไปเขาน้อยเบิด
เสียดาย
จ้า
นะครับนี่แหละจังที่บุญนำโชคเคยบอกแล้วนะว่า ถ้าสองสำนักนี่ปล่อยตัวเลขออกมาว่าจะเป็น ของเซียนเตี่ยและของอาหลงเนี่ย
จ้า
ปล่อยตัวเลขเล่าออกมานะ เอาไปใส่ฮานอยได้เลย
อืม
นะครับมาอีหลี งวดที่แล้วมันบ่ว่าไป
จ้า
มาอีหลี
มาอีหลีจ้า
เอากสิมาเว้าเรื่องตัวเลขของอาหลงนะครับ
จ้า
ประจำงวดวันที่19สิงหาคม
จ้า
2565หรือวันนี้นี่เอง
วันนี้เองค่ะ
สองทุ่มครึ่ง เนี่ย รู้เรื่องรู้เล่ากันแล้ว
รู้เรื่องสำหรับลาวพัฒนาเนาะ
แมนแต่ฮานอยนี่4
จ้าแต่ว่า
โมงนี่
จ้าก่อนสิไปลาวก็สิมีน้อยเป็นระยะระยะ
ไวๆนี่ ครับ เอาไม่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างเนาะ
จ้า
กา ว่ากันไปที่ อ้าวเลขลาวกันเลยเอา
จ้า
เดี๋ยวถือให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกัน
มาหนูถือให้
เอาให้เซียนซองถือก็ได้
จ้า
นี่ เอาเข้าไปใกล้เนี่ย
โอเคไหม
นี่ละเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่สิงงว่าอุ้ยอหยังตัวเลขคือหลายแท้
จ้า
ตัวเลขคืออหยังตั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับบุญนำโชคสิไล่ตะเล่าวก่อนนะครับลาวนะครับฝั่งนี้คือลาวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ฟังชัดๆเด้อ ฝั่งนี้คือลาวเด้อครับนี่ฝั่งนี้คือลาว สิอ่านลาวให้ฟังก่อน อาหลงไหลาวมากคือวิ่งลูดไปที่4กับ
จ้า
3นะครับวิ่งลูดไปที่4กับ3จับ3ตัวมา3หางคือ4 3 5 4 3 2 4 2 5 3หาง
จ้า จ้า จ้า
สองตัวมี6หางมี 4 3 4 2 4 5 3 2 3 5 2 5อันนี้คือส่วนของลาวดิ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อันนี้คือส่วนของลาว บานนี้มาในส่วนของนอยปกติบู๊ยแยกให้พร้อม
จ้ะ แยกให้พร้อม
แยกให้พร้อมครับ มาส่วนของนอยปกติ
จ้ะ
วิ่งลูดไปที่4กับ 8วิ่งลูดไปที่4กับ8จับคู่มา6หางมี
จ้ะ จ้ะ
4 8 4 3 4 5 8 3 8 5 3 5อันนี้คือในส่วนของ
จ้ะ ฮานอยปกติจ้ะ
ฮานอยปกติ นะครับบานี้ไปในฮานอย VIP บู๊ย
จ้ะ
ดูเดือดครับลิงด่วนยังดูเดือดฮานอย VIP วิ่งลูดไปที่5กับ
จ้ะ
2นะครับ จับคู่ไว้6หางคือ5 2 5 9 5 1 2 9 2 1 9 1 บู๊ยเอาให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอก่อน
จ้ะ จ้ะ
เอานี่แคปหน้าจอเลยครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเลย เดี๋ยวบุญนำโชคสิทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงอยู่
จ้ะ
นั่นบาทนี่
งามงาม
โอ้โหสำหรับอาหลงนะครับชัดเจนมากๆฮานอยนี่แยกมาให้เลย
จ้ะ
ฮานอยแยกมาให้ว่า บ่ว่าสิเป็นฮานอยปกติอันนี้ก็ส่วนฮานอยปกติอันนี้ก็ส่วนฮานอย VIP นะครับแยกมาให้เรียบร้อย
จ้ะ แม่นจ้ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ สิได้บ่งงเนาะแต่บางท่านส่วนมากมาเพิ่นปล่อยเลขออกมาก็คือจะว่า
จ้ะ
เอาไปใส่ทั้ง3น้อย
แม่น
สมมุติว่าปล่อยตัวเลขออกมาชุดหนึ่งเนี่ย ให้เอาไปใส่ทั้ง3น้อยเลย
จ้ะแม่นจ้ะ
บ่ว่าสิเป็นในส่วนเลขลาวหรือเลขฮานอยคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นแล้วในงวดนี้ บุญนำโชคว่างามอยู่ดิ
งามงาม
เลขลาวเพิ่นก็งามมื้อนี้ของอาหลงน่ะ
จ้ะ เลขลาวนี่มีอยู่สองสามโตนึงดิอ๋อมีสองเข้ามาแหน่นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสี่เป็นสามเป็นห้า
แม่นเพราะว่า
ตามที่หนูเห็นนี่
เพิ่นเด่น4กับ 3เพิ่นเลยเอา4กับ3นี่มาจับใส่ตัวนั้นตัวนี้
จ้ะ อืม
ตัวรูดนี่ละมาเลยล่ะ
มาเลยล่ะ <laughs> น่าจับตาตัวที่เพิ่นบอกวิ่งลูดนี่บะมันสิมาพร้อมกันพร้อมเนาะ
ตัวรูดตัววิ่งเพิ่นน่ะ มาพร้อมกันบนล่างส่วนมากจะมาพร้อมกันบนล่าง
จ้ะ จ้ะ
และจากสถิตินะครับที่บุญนำโชคจดไว้เนี่ย
จ้ะ
เลขลาวของอาหลงเนี่ยถ้าพลาดงวดหนึ่งแล้วเนี่ยงวดต่อมาจะมา
มาใช่ค่ะ
เหมือนที่ผ่านๆมานะ
จ้ะ
เข้ามา3มาพลาด4มาเข้า
จ้ะ
5มาพลาดและงวดนี้
จ้ะ
จะเข้า
เข้าหนูก็คิดว่าสิเข้าในความรู้สึกนะ แต่ว่ากะ อยู่ที่เขาเรียกอิหยังอะ ดุล
ดุลพินิจพิจารณา
<laughs> ของ FC แต่ละท่านเนาะจ้ะ
ของ FC ใส่ดุลพินิจพิจารณาเพราะว่าตอนนี้เซียนซองยังเมาบ่ซางครับ
จ้ะ
FC ครับ
<laughs>
ยังเมาบ่ซางโอ้
โอ้
เป็นมายาไม่ยิ่งนะฮัดกินเขาเนี่ยว่าดีนะ
กินอีหยัง
โอ้ แต่แม่น เนียโตบ่ดีคือบุญนำโชคเด้บุญนำโชค กินแตะนมครับ FC ครับ กินแตะนมเปรี้ยว
ลูก จะเป็นหนาเป็นจะกินนมเปรี้ยวเนาะหนาเพิ่นนั่น
สุรามีไรนี่ บุญนำโชคบ่แต่เลยครับ บ่คือเซียนซองแล้วกินเหล้าเก่ง เอา ก็ชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับตัวเลขของอาหลงนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขลาว เลขฮานอยปกติฮานอย VIP
จ้ะ
เนาะเอาเดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกเทื่อนึง
แม่ ทวนอีกทีนะ
บุญนำโชคจะทวนให้ฟังอีกเทื่อนึง
จ้ะ ใช่จ้ะบ่
บ่เป็นหนัง
อ่า
ว่ากันไปที่ลาวก่อนว่ากันไปที่ลาว วิ่งลูดลาววิ่งลูด4กับ3นะครับ
จ้ะ
ลาววิ่งลูด4กับ3
วิ่งหลุดนะบ่แม่นวิ่งเล่า
วิ่งลูดแล้วเนาะวิ่งลาวอะไรเนี่ยตำรวจจับ3ตัว3หาง3ตัว3หางก็คือ4 3 5
จ้ะ
4 3 2
จ้ะ
4 2 5กับ
จ้ะ
FC บาทนี้มาในส่วน2ตัว6หาง4 3 4 2 4 5 3 2 3 5 2 5ครับ
จ้ะ
อันนี้ในส่วนลาวด้วยครับอันนี้ในส่วนลาวนะครับ
จ้ะ
อันนี้ในส่วนลาวที่บุญนำโชคอ่านแล้วเบิ่งนึงกันนะ บาทนี้มาเบิ่งในส่วนฮานอยครับ
จ้ะ
เริ่มไปที่ฮานอยปกติก่อนฮานอยปกติ
จ้ะ
วิ่งลูดไปที่4กับ8 วิ่งลูดไปที่4กับ8สำหรับฮานอยปกติ
อืม
จับคู่มา6หางก็มี4 8 4 3 4 5 8 3 8 5 3 5อันนี้ในส่วนฮานอยปกติ
จ้ะ
ต่อไปฮานอย VIP นะครับฮานอย
จ้ะ
VIP วิ่งลูดไปที่5กับ2วิ่งลูดไปที่5กับ2จับคู่มา6หางเช่นกันก็มี5 2 5 9 5 1 2 9 2 1
91
9 1นะครับ
จ้ะ
อันนี้กันในส่วน ฮานอย VIP นะครับชัดเจนครับคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนมากๆครับชัดเจนมากๆครับ
ฮานอย VIP จ้ะ อืม
เอาบาดนี้ สิเว้าหยังให้ฟัง
โอ้ อิหยังล่ะ
มื้อวานนี่เด้อ อาหลงเนี่ยส่งฮานอยมาให้บุญนำโชค
จ้า
ส่งฮานอยมาให้บุญนำโชคให้ลองเบิ่งน่ะ เพิ่นให้ลองเบิ่ง
จ้า
เดี๋ยวบุญนำโชคจะเอาให้เบิ่ง เชื่อไหมเข้าแบบโอ้โหเข้าละเนระนาดอีหลีเด้
อู้
อีหลีเข้าละเนระนาดเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งบ่เชื่อในไล่บุญนำโชคเดี๋ยว
เออคือสิเขาโพดเขาโพดเนาะ
เข้าระเนระนาดเลยแตกกระจายว่ายว่างเลย
อ๋อเห็น FC บาง FC สิบอกโอ้ยเสียดายเป็นหยังคือบ่ลงแต่มื้อวานนี่เนี่ย
เอากับมันเขาเรียกว่าบททดสอบก่อนเนาะ
จ้า
กะคัดกรองก่อนที่เสียมาให้ FC เบิ่งน่ะ คัดกรองก่อน เนี่ยเข้าระเนระนาด นี่
เอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนในเพิ่นให้ตัวใดมา
เดี๋ยว แต่คุณพ่อคุณแม่รู้อยู่ดอก
18เมื่อวานนี้แหละ
นี่
จ้ะ เพิ่นสิเห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่เห็นจังใดเนาะ
อ๋อ
เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อคุณแม่เด้อนี่
นี่เพิ่นให้มาเบิ่งก่อนเมื่อวานนี้เนาะ
แมน นี่
เอาให้เพิ่นแคปไว้ท่า
แคปไว้คุณแม่
<laughs> แล้วสิให้เบิ่งตัวที่มันออกเนาะ โอเคมันสิดับแล้วนะเธอไฟมันดับแล้ว
โอเคยัง อ๋อไฟมันจะดับเหรอ
จ้ะ จ้ะ
นี่ เขาละนี่ระนาดอีหลีแล้วมันเอามาออก95กับเขา21กับเขา93 62 56
อืม
เข้าทุกตัวเนี่ยเข้าหมดเลย
น้อยอะไรบ้างอ่ะ
ก็เข้า 95น้อยพิเศษเข้า 95กับ 21แล้วก็ฮานอยปกติ
น้อย น้อยพิเศษน้อย จ้ะ ป้าด จ้ะ
93กับ 62แล้วก็
โอ้
ฮานอย VIP เนี่ย
เข้า56
10กับ56แต่10ไม่เข้าเข้า56 เอาเป็นว่าเหมาหมดเลย
จ้ะ เออ
เมื่อวานเนี่ย
แต่ปานนั้นก็เอาละเนาะเข้าปานนั้นนะ
เหมาเบิดเลย
อือ
บ่อยากพาก เข่าคักเข่าเนี่ย
<laughs>
เอา FC สิได้ฟ้าวไปซื้อเนาะ
จ้าแม่มัน
กะไว้ซ้ำนี่ล่ะ
เลยเวลาว่าโดนแล้วเด้อเดี๋ยวมันไก่หอดเวลาแล้ว
แมนเอา
จ้ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับแนวทางที่บุญนำโชคเอาให้เบิ่งเนี่ยครับ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลขมีเข่ามีหลุด ทุกแนวทางที่บุญนำโชคกับเซียนซองเอามาเสนอให้เนี่ย บ่ได้หวังว่าเสียให้เสียเงินเสียทองนะครับ
จ้า
อยากให้ได้เงินได้ทองเนาะครับเอากาล่องทบทวนเบิ่งดีๆเนาะก่อนสิจับก่อนสิหา
จ้า แม่นจ้ะ
นะครับจังใดกะนี่พอบุญนำโชคลงคลิปนี้แล้วกะ มักกะจัดขัดกะพานนะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้กะไว้ซ้ำนี้เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวจังใดมีแนวทางดีๆบุญนำโชคกะจะเอามาลงให้เบิ่งคือเก่าครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ